สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมอ่าก็ลูกค้ามาจากกรุงเทพเนาะ
ครับจากกรุงเทพ
มาซื้อเครื่อง บี ซี สองศูนย์ สี่ เอส เป็นเครื่องญี่ปุ่นแท้ นะ ก็แท้ทั้งตัวเรียกว่าแท้ทั้งตัวแล้ว เป็นตัวขึ้นชื่อว่าน้ำหนักเบาที่สุดในโลก แล้วเป็นตัวที่ผมพูดณปัจจุบันก็คือยอดขายขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ยอดขายขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง ตัวนี้นะพี่มือสองเขาจะขายอยู่สี่พันกว่าบาทเลยนะ อ่าแต่เนี้ย เราก็ลองคิดดูดีๆเฮ้ยมือสองสี่พันกว่า หรือสามพันกว่า ถ้าเป็นผมผมก็ยับอีกนิดนึงเลือกมือหนึ่งเลยดีกว่า
สี่พันสี่พันนี่ครับสี่พัน
ให้มันไม่เก่าอยู่กับเรานี่แหละ
ครับ สี่พันกว่า
มีบัญชา มีใบกำบัง มีสายสะพายบาเดียว มีใบวงเดือนของมารุใบวงเดือนตัวนี้ตัดไม้ได้นะพี่นะ ตัดตอกระถินตัดต้นไม้ได้ เท่าข้อแขนเราเนี่ยตัดได้ อันนี้ชุดเครื่องมือ อันนี้แฮนด์ข้างซ้าย อันนี้คู่มือจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะพี่นะ
อ่า
แต่แต่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ละเอียดแล้วก็สินค้าตัวนี้มีรับประกันหนึ่งปี ยกเว้นลูกสูบติดเครื่องแตกหักเสียหายภัยธรรมชาติ
ครับ
ลูกสูบติดก็ยังเช่นพี่ผสมน้ำมันทูทีไม่ถูกต้อง
อ่า
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระบอกผสมน้ำมัน เดี๋ยวผมก็จะบอกวิธีการผสมน้ำมันให้ เวลาพี่ผสมน้ำมันทูทีนะครับ ถ้าเป็นของ Maruyama นะ พี่ซื้อน้ำมัน พี่สังเกตเห็นเลขห้าสิบต่อหนึ่งนะ
อ่าครับผม
อ่า ฝั่งนี้มันจะเป็นยี่สิบห้าต่อหนึ่ง
อ่า
ฝั่งนี้เป็นฝั่งยี่สิบห้าต่อหนึ่งเนี่ย เราจะไม่ใช้ เรามาใช้ฝั่งห้าสิบต่อหนึ่งนะครับ หลอดเนี้ยพอพี่เปิดฝานี้ออกมาเนี่ย ปุ๊บเลขสิบเนี่ยมันได้เท่ากับน้ำมันเบนซินหนึ่งลิตร แล้วก็เอาเบนซินหนึ่งลิตร เติมไป แล้วเราก็เปิดฝานี้ปั๊บเราก็เติมให้ได้เลขสิบ น้ำมันทูทีนะ
ครับผม
เติมเลขเลขสิบแล้วพี่ก็เทเข้ามารวมกันแล้วก็เขย่าแล้วก็ใช้งาน วีวีผสมน้ำมันให้พี่หนุ่มหน่อยลูก อ่า อ่าเนี่ยเอาวีผสมให้เรียบร้อยแล้ว อ่าอันนี้ลูกน้องผมผสมมาแล้วนะเดี๋ยวผมกลัวของพี่เปื้อนพี่เอาไว้ไปผสมเอง นะ ใช้ง่าย แล้วก็เติมน้ำมัน
ประหยัดน้ำมันด้วยใช่ไหมคะลุง
โอ้โหพี่เอ้ยตัดลืมอ่ะ
ใช่ที่ จากลูกสาวที่มาดึง
ใช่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 ให้ลูกสาวดึง
ผมดูแต่ว่า
บางทีคำว่าหนักคำว่าดึงหนักดึงเบากำลังของแต่ละคนเขาไม่เท่ากัน
ครับผม
ถ้าเจอเด็กๆดึงนี้ร้องออกกันทุกคนเลย
อ่าใช่ใช่
อืม ถ้ามันเบามันไม่น่ามีปัญหาหรอก
เออใช่
ทุกอย่างเราไม่ได้ตัดบ่อยค่ะ
ใช่ใช่จริงๆจริงๆผมก็รู้ว่ามันดีแหละแต่ครั้นี้ถ้าเราจะ
บางครั้งอาจจะเดือนหนึ่งตัดทีอย่างเงี้ย
save อะเราไปเอาน้ำมันดีกว่า
ไม่ใช่ค่ะอ่า เพราะว่าสายมันมีอยู่แล้วไง
ได้ คุณลูกค้าที่มารับสินค้าเองหน้าร้านเดี๋ยวผมก็จะแถมเหมือนคุณพี่นะครับก็คือแถมน้ำมัน Maruyama ให้ขวดหนึ่ง
เดี๋ยวเวลาเราเอาเข้ารถเราก็ถอดอันนี้ออกก็ได้
ไม่ต้องถอดอันนี้ไม่ต้อง
อ๋อ
ไม่ต้องถอดเลย พี่จะสังเกตเห็นว่าผมจะตั้งเอียงนิดนึง
อ่า
อันนี้เอียงนี้อันนี้เอียงนี้แล้วมันจะตัดดี
อ๋อเนี่ยเฮียตัดเฮียจะรู้อยู่แล้ว <laughs> แต่เราไม่รู้เราไม่
ใช่ใช่ใช่
พี่พี่มือใหม่จริงๆไงหนู
เข้าใจตั้งหรอก
อ๋อครับ
พี่เพิ่งไปเริ่มทำสวนนะคะ
อ๋อ
แล้วก็หญ้ามันขึ้น
แล้วบ้านพี่อยู่ที่ไหนกันล่ะครับเนี่ย
ที่อยู่สวนพี่อยู่ราชบุรี
ราชบุรี
อ๋อ
อยู่อำเภอบ้านผ่าครับ
อยู่บ้านคาอ๋อ
บ้านแพ
อยู่แถวไหนพี่อยู่ตรงไหนของบ้านคา
วังคก
วังคก เส้นวังคก
วัง อ๋อผมมีที่อยู่ตรงเอ่อสวนผึ้งแลนด์อ่ะ
ราชบุรี
อ๋อสวนทุเรียนเลยเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เอ่อเข้าไปซอยนั้นอ่ะ อืม
พี่อยู่วังคก
อ๋อ
เพราะว่าช่วงนั้นมันจะเป็นเป็นเขาไงหนูติดเขาอ่า
อ่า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 ใช่ใช่
วิวเขา
เออ
ผมไปโคกโคกนาหนองไว้ปลูกของกินผมไม่ได้ทำไร่หรอก
อ๋อ
ทำปลูกของกิน
ทำสวนผสมอะค่ะ
อ๋อ
นะสวนมะม่วง
ทำสวนผสมเหมือนในหลวง
อะไร
ครับ
ก็ทำ
ทฤษฎี
ครับครับ
กินนะครับตอน
ในหลวงเอาไว้
อืม
เกษียณ
ไว้ตอนเกษียณ
อ๋อดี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 
ไว้จ้างเขาตัดก็
แล้วนึกยังไงอยู่กรุงเทพมาซื้อ
ก็ผมดูดิ
ก็ดูในยู
ดู
ทูบอะค่ะ
เออเออดู
เจอ
แล้วก็ชอบชอบ
เออ
เออมัน
ชอบการพูดของเฮีย
อธิบายอะไรมัน
<laughs> ขอบคุณมาก
เออ
ที่อื่นก็มี
อธิบายเข้าใจ
เออ
เยอะแยะนะ
แล้วก็พูดพูดพูดรู้สึกว่าเฮียไม่กักไง
เออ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  เออ อ๋อ
พูดมีอะไรก็ปล่อยออกมาหมดอืม
เออจริงๆอะพี่ผมพูดตรงผมก็ไม่ค่อยรู้ตัวนะแต่ลูกค้าเขาก็เออเออเราก็พูด
เออแต่มันมันเป็นไปเองอะโดยโดยโดยธรรมชาติ
เราอยากให้คนที่เขาใช้อ่ะเขารู้เขาจะได้ใช้ได้ดี
ครับ ใช่
ก็เหมือน
ใช่
ความรู้สึกอ่ะ
คำหนึ่งที่
ใช่
เนาะ
เฮียพูดบอกว่า สรุปแล้วทุกอย่างที่ที่ที่ลูกค้าเข้ามาก็คืออยากได้ความ ความทนอ่ะเออใช้แล้วทนอย่างเงี้ยเออมันได้คุ้มเงินไง
เออใช่ใช่ ใช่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 
ผมดูเยอะในนครปฐมบางแสนเออร้านเฮียดีกว่าเลย
เออ
เฮียคุยบอกเอาลง
พี่ผมผมบอกนะเครื่องตัวเนี้ยถ้าพี่ผสมน้ำมันทูทีถูกต้องนะ
ครับ
อยู่กับพี่เกินสิบปีผมการันตีเลย
เออ แฟนแฟนพี่เป็นคนใช้ของถนอมรับรอง
อ่าโอเค โอเคโอเค
เขาดูแลดีมาก
โอเคเลย แต่ใบกำบังเนี่ยถ้าเกิดว่าสมมุติว่าพี่ใช้ไอ้ตัวใบวงเดือนตัดพี่ก็ตั้งแค่นี้นะแต่ถ้าพี่ใช้เอ็นตัดพี่ก็เลื่อนถอยเอานะตามความ
อืม
เหมาะสมนะพี่นะ
อืมต้นโดนนั้นเลยได้ป่ะเป็นอ่ะต้นกระบอกได้ป่ะ
เอามะ
อ๋อเอา
เท่าไหร่ต้องเพิ่มอีกตังค์เท่าไหร่
ร้อยเก้าสิบบาท
อืม
อืมเพราะว่าบางทีหญ้าต่ำ
งั้นเดี๋ยวผมใส่เอ็นไปเลยมั้ยล่ะ
เออใส่เอ็นไปเลย
เออเออ
ๆเออเพราะว่า
อุ้ยเอาตรงนะความรู้สึกผมนะตัดหญ้าแล้วใช้เอ็นมันเพราะว่า
เออผม
อืม
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเวลาต้นกระถางต้นไม้หรือต้นไม้ที่เราเพิ่งปลูกอ่ะบางทีเราไปใช้ใบมีดชุด
เห็น
มันโดนอ่ามันเสียวตัวกระเด็น
ขาด อุ้ยแล้วก็พี่กระถางต้นไม้อ่ะโดนไม้ไม่ป้งแตกโอ้โหเราก็เสียความรู้สึก
แล้ว
ที่
อ่ะ
แล้วบ้านพี่หินเยอะด้วย
บริษัทผมอ่ะเขาจะ
โอ้โห
สวนสวนน่ะหินเยอะ
ใช้
พี่ใช้เอ็นตัดนะชิดโคนต้นไม้ชิดกระถางมันไม่เป็นไรแล้วมันจะเนียนสะอาดเราจะเพลินเลยแหละ
ไม่เป็นไร
อืม
อันนี้น้ำมันของเขา
อืม ค่ะ
ถ้าเราซื้อเองก็สามร้อยบาท
โอเค
ครับ
แต่ถ้าพี่หมดพี่ก็สั่งผมได้
เดี๋ยวไว้ทั้งหมดพี่ก็สั่ง
ครับ
พี่ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะเอาอย่างนี้ผมพูดง่ายๆ
ไปส่ง
พี่ไม่ต้องใช้สัดส่วนอะไรพี่ใช้ถ้วยนี่ก็ได้ เวลาพี่ซื้อน้ำมันมาหนึ่งลิตรนะ
อืมใช่
ครับ
พี่ใส่เลขเนี่ยเลขสามสิบเนี่ยต่อน้ำมันหนึ่งลิตร
สามสิบ โอเค
อ๋อ
เขย่าแล้วก็ใช้งาน
อืม
ไม่ต้องคิดอะไรยากเลย
โอเคโอเค
โอเค
เวลาเราไปใช้เครื่องตัดหญ้าที่มันเป็นเกรดล่างพี่ คนคนใช้จะต้องเก่ง
ครับ
อืม
เพราะคนใช้จะต้องใช้ไปซ่อมไป
ใช่
อ่าอ่าใช่
แต่ถ้าเราไม่เก่งเราต้องหาของดีช่วย
เราไม่เก่ง ใช้ของดีเออถูกต้อง
อืม
ของมันจะช่วยเหลือเรา
เออ
ครับผม
แต่ถ้าเราแต่ถ้าเราใช้ของถูกเราจะต้องเก่งไปช่วยเหลือมันใช่ใช่
ถูกต้องเออ ต้องช่วยช่วยเหลือมันเออ ใช่
เวลาจะเปลี่ยนใบหงายท้องได้เลยไม่ต้องกลัวน้ำมันหกนะครับ อ่าอย่างนี้พี่ครับ เวลาจะเปลี่ยนใบมีดพี่เชิญด้านนี้ก็ได้ เวลาจะเปลี่ยนใบมีดเปลี่ยนกระปุกเอ็นน่ะให้พี่จับมันหงายท้องมาแล้วให้มันอยู่ด้านขวามือนะ
ครับ
แล้วตัวเนี้ยเอาหกเหลี่ยมตัวเล็กออกมาแล้วก็ตัวบล็อกหัวเทียนพี่ล็อกเข้าไปใต้รูนี้
อ่า
นะครับ
ครับผม
แล้วก็เวลาผมพูดภาษาง่ายๆนะเวลาพี่จะไขน็อตออกนะให้หมุนออกจากตัวเนี่ย
ครับผม
ถ้าจะไขเข้าให้หมุนเข้าหาตัวแต่ว่าจะไขออกหรือไขเข้าพี่จะต้องมีตัวล็อก
ครับ ครับ
นะถ้ามันไม่ลงล็อกเราก็หมุนให้มันลงล็อกอ่าพอลงล็อกเราก็บิดออก
ครับ
เดี๋ยวผมจะใส่หัวอลูมิเนียม หัวอลูมิเนียมตัวนี้ก็ร้อยเก้าสิบบาทไม่แพงใครที่อยากได้ก็ สั่งซื้อผมเข้ามาได้นะครับ อ่าเวลาเราจะใส่นะเราหมุนออกมาอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็ลองตรงนี้ไปนะครับแหวนเนี่ยเขาจะให้มาสองตัวนะครับแหวนตัวนี้ฮะแหวนแปะเราลองไปตัวเดียวพอ พอลองเสร็จปั๊บเราเอาน็อตมา น็อตก็คือที่เราไขออกมาเมื่อสักครู่นะครับ เราทำการล็อกก่อน ล็อกดันแรงไม่ได้เดี๋ยวมันหล่นเราดันเบาๆนะฮะ ขั้นนี้เราต้องค่อยๆระวังเราใช้มือหมุนก่อน อ่ะพอเราหมุนตึงๆปั๊บเราเอาหกเหลี่ยมเอาตัวทีเอาบล็อก นะครับไล่ให้แน่น อืมแน่นตึ๊บอ่าพอแน่นเสร็จแล้วเราก็มาเอาตัวนี้หมุน ต้องใส่นี่ก่อน อ่ะ คลายตัวน็อต ล็อกสีดำ ครับคลายออกก่อน ตัวนี้มันจะเป็นเอาไว้กด แล้วเราก็กดตัวนี้ให้แน่นนะครับกดไขให้แน่น ปั๊บอ่ะมันจะได้ไม่หลุดเสร็จแล้วเราก็เอามือหมุนเข้าได้เลย อ่าแค่นี้เองไม่มีอะไรยาก ถ้าวันหนึ่งข้างหน้าพี่จะถอดพี่ก็ถอดได้แต่ว่าเวลาจะถอดปุ๊บเราต้องล็อกก่อน นะครับล็อกก่อนแล้วเราก็หมุนถอดหมุนออกนะครับ ไม่มีอะไรยากอ่ะคราวนี้เดี๋ยวผมจะทำการสตาร์ทให้ลูกค้าเห็นอ่าวิธีการสตาร์ทก็ไม่ยาก นะครับ ในกรณีที่เครื่องเย็นนะครับกดตัวนี้ลงก่อนนะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำมันด้านล่าง นะครับในขณะที่เราปั๊มดังแฟดแฟดนะครับ เรายังไม่ต้องนับแต่ถ้ามันเริ่มตึงมือแล้วเราก็นับไปเลย เจ็ดครั้งอ่ะพี่ลองปั๊มไปเจ็ดครั้ง อ่า อ่า เสร็จครั้งปุ๊บเนี่ยเราก็เอาโช้คลงนะครับโช้คลงโช้คอยู่ด้านนี้ตากล้องมาดูโช้คด้านนี้ ด้านนี้ อ่าโช้คอยู่ตัวนี้นะครับ กดลงก่อน นะการในผมพูดนี่ในกรณีเครื่องเย็นนะถ้าเครื่องร้อนแล้วเราก็ไม่ต้องแล้วเสร็จแล้วเราก็ดึง พอดึงสองสามครั้งเสียงเหมือนจะติดไม่ติดก็เอาโช้คขึ้นทีต่อไปจะติดทันที หนึ่ง สองสามอ่าลักษณะนี้เสียงเหมือนจะติดไม่ติดเอาโช้คขึ้นถ้าเราฝืนมันจะไม่ติดนะครับจะกลายเป็นน้ำมันท่วม ทีต่อไปก็จะติดเลยอ่า อ่า ว่าคันนี้ปั๊มแรง คล้อง ด้านล่างคล้องก่อน อ่า อ่ายกขึ้นได้เลย โอเคนะเบา
เบาจริงเบาจริง
เบา
โอกาสนี้ไม่
อ่าดับนี้โอเค
อ่า
แล้วเวลาจะปลดกระตุกปลด
เอาสายสายลงมาสายออก
กระตุกตัวนี้ปลดอ่า ไม่ยากเลยพี่เนาะเบาเนาะ
เบาเบา เบา
มันจะได้มีความสุขเวลาทำงาน
เหมือนเฮียบอกเหมือนเฮียบอ
ใช่ จริงพี่
ไม่ใช่ทำงานแล้วทุกข์หนู
กว่ามัน
ใช่ใช่
ใช่
เออ
ใช่ใช่อย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่จะเพลินมันจะเหมือนการออกกำลัง
เออ
เออ
กายเราก็
เบา
เรา
ไม่
เบา
ก็ฝึก
ไม่ใช่ว่าทำงานแล้วทุกข์มันจะไม่มีความสุขไงเวลามันหนักปวดหลัง
ใช่ใช่ โอ้โห
ใช่ใช่เบา
ไงเออ
พี่เอ้ย
จริง
เบาเหมือนออกกำลังกายพอหันกลับไปมองดูโอ้โล่งสะอาดเราก็มีความสุขอืม
ถูกต้อง ถูกต้องเออ ใช่แล้วเขาก็ไม่ปวดหลังด้วยไงถ้าเบาอ่ะโอเค
ใช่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 
เบาเบา
ใช่เบา
ไปไปแล้วเดี๋ยวถ้า
มา ดูไปบอก
ใครสนใจอย่าพี่จะ
ชวนแฟนบอกแฟนก็บอกไปหาเฮียดีกว่า
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
แกคุย
เพราะว่า
อ๋อ
แกคุยแกบอกหมดแก
อ่าอ่า
กับลูกสาวอ่ะผมดูดูตลอดคนเดียว
เพราะว่าพี่เชื่อว่าถ้าคนเราพอมีอายุหน่อยมัน
อ่า
ก็ดู
ต้องการ
อ่าอ่า เออ
ของทุ่นแรงอ่ะหนูอืม
เออใช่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 
ถ้าหนักมันไม่ใช่แล้ว
อ่าอ่า วันนี้ก็เดี๋ยวผมจะเตรียมแพ็คให้คุณลูกค้ากลับบ้านนะครับไปใช้งาน วันนี้ก็ขอบคุณท่านลูกค้าทุกท่านมากๆนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับเฮียครับ สวัสดีครับ
มาจากที่ไหนครับ
เออมาจากกรุงเทพค่ะ
อืมรู้จักร้านนี้ได้ยังไงครับ
เออดูใน YouTube ค่ะ
อืมที่นี่บริการเป็นไงมั่งครับ
โอ้บริการดีมากค่ะเฮียน่ารักเป็นกันเอง
ครับ
แล้วก็
ให้ความรู้
เออให้ความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องเครื่องตัดหญ้าอะไรเงี้ยดีมาก
คนที่ไม่เป็นคน มือใหม่
ครับ มีอะไรจะบอกฝากบอกคนที่มาซื้อมั่งครับ
ก็ขอแนะนำพี่มาร้าน
อ๋อ ร้านนี้เลยค่ะ
อะไรนะ
เออ
เทวกุล
หนึ่งหกแปด
เออวิกุล
เทวกุลนะคะเออ
เทวกุล
เออเจ้าของร้านดูแล take care ลูกค้าดีมากค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นกันเอง เชิญค่ะ